คนส่วนใหญ่ไม่ปล่อยตัวไปตามแรงปรารถนา ทำให้พวกเขาไม่มีความสุขในที่สุด เราสามารถเห็นได้จากวิธีที่คนเหล่านี้ใช้ชีวิต มัลคอม ฟอบผู้พิมพ์และจัดจำหน่ายหนังสือ ยืนยันว่าความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนเราก็คือ ไม่ใช้ชีวิตในแบบที่ตนเองสนุก ผลก็คือเราต้องทนทำงานแทนที่จะได้ประโยชน์จากงานมากที่สุด ทนทำงานเพื่อรอให้ถึงวันหยุด ทนจนกว่าจะถึงวันเกษียณ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก เพราะความสำเร็จของคนเรานั้นแปรผันตรงตามระดับความสุขที่ได้รับจากสิ่งที่เราทำ หากเราจำกัดตนเอง เราย่อมตกที่นั่งลำบาก การทำตามความปรารถนาจะพาเราไปสู่จุดดีๆในชีวิต ทอมมี่ ลาซอดา อดีตผู้จัดการทีม ลอสแอนเจลิส ดอดเจอร์ แสดงให้เห็นแรงปรารถนาที่เขามีต่อเบสบอล เพื่อ เอ่อ เมื่อให้สัมภาษณ์ทางวิทยุหลังจากทีมของเขาพ่ายแพ้ในเกมเพลย์ออฟอย่างน่าเสียดาย แต่แม้ว่าทีมจะแพ้เขาก็ยังพูดถึงการแข่งขันอย่างออกรส ผู้สัมภาษณ์แปลกใจจนต้องถามว่าทำไมเขาถึงดูตื่นเต้นได้ขนาดนั้นหลังจากแพ้ในนัดสำคัญ วันที่เยี่ยมที่สุดในชีวิตของผมก็คือวันที่เป็นผู้จัดการทีมที่ชนะ ลาซอดาตอบ ส่วนวันที่เยี่ยมเป็นอันดับสองก็คือวันที่ผมเป็นผู้จัดการทีมที่แพ้ ความปรารถนาของผู้จัดการทีมอาวุโสผู้นี้ก็คือเบสบอล ทุกวันที่เขาเกี่ยวข้องกับการแข่งขันคือวันที่เขาใช้ชีวิตไปตามความฝัน ความฝันกลายเป็นจริงก็ต่อเมื่อพรสวรรค์ได้รับการจุดประกายจากความปรารถนา คำแนะนำเกี่ยวกับการประกอบอาชีพที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะได้รับก็คือจงค้นหาความปรารถนาแล้วตามมันไป เมื่อเราได้ทำงานอย่างที่ฝันทุกวันของชีวิตเราย่อมได้รับการเติมเต็ม นักประพันธ์โลแกน เพียร์เซล สมิธ ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าในชีวิตเราต้องตั้งเป้าหมายไว้สองอย่าง อย่างแรกคือทำในสิ่งที่เราต้องการ อย่างที่สองคือสนุกกับมัน ซึ่งคนที่ฉลาดที่สุดเท่านั้นจึงจะทำเป้าหมายอย่างที่สองสำเร็จ มนุษย์กีตาร์ ชายผู้หนึ่งที่ได้ในสิ่งที่ต้องการและสนุกกับมันก็คือ บ๊อบ เทเลอร์ ผมพบบ๊อบในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ตอนที่ผมเป็นหัวหน้าโบสถ์สกายไลน์ในซานดิเอโก เขาเล่นกีตาร์ในวงที่เล่นให้โบสถ์ ความประทับใจแรกที่ผมมีต่อชายผู้นี้ก็คือ เขาเป็นคนดีมากๆ เป็นคนเฉียบคม แต่ก็ดูสบายๆในเวลาเดียวกัน เว้นอยู่ช่วงเดียวก็คือเวลาที่เขาคุยเรื่องกีตาร์ คุณคงรู้ว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นประธานบริษัทเทเลอร์กีตาร์ การทำกีตาร์เป็นชีวิตของเขาซึ่งมาจากแรงปรารถนา ตั้งแต่เด็กมา บ๊อบมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือความอยากรู้ว่าสิ่งต่างๆทำงานอย่างไร เขาเล่าว่าตอนเด็กๆ การ เล่นของเล่นของเขาจะต้องมีไขควงกับประแจเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอของขวัญอะไรก็ตามที่เขาได้ในวันคริสต์มาสจะถูกรื้อเป็นชิ้นๆในไม่กี่ไม่เกินวันรุ่งขึ้น สำหรับผมแล้วบ๊อบเล่า รถไฟใส่ถ่านสนุกตรงที่มันบอกผมว่ามอเตอร์ทำงานได้ยังไง การปล่อยรถไฟให้วิ่งวนไปบนรางไม่เห็นสนุกตรงไหน ความสนใจอีกอย่างของเขาอยู่ที่กีตาร์ เมื่ออายุเก้าขวบเขาซื้อกีตาร์อะคูสติกตัวแรกในชีวิตต่อจากเพื่อนในราคา สาม ดอลลาร์ ไม่นานนักเขาก็เริ่มรื้อสร้างใหม่ในแบบที่เขาถนัด เมื่ออายุสิบขวบบ๊อบ เลื่อยคอกีตาร์ตัวนั้นออกแล้วพยายามเอาชิ้นส่วนมาทำกีตาร์ไฟฟ้าซึ่งไม่ได้ผล แต่แม้จะยังเด็กขนาดนั้นเขาก็ยังมีความตั้งใจที่จะสร้างโน่นสร้างนี่แล้ว เมื่อเรียนในระดับมัธยมบ๊อบได้รับฉายาว่าเป็นพ่อมดในวิชางานช่างเลยทีเดียว เขาชนะรางวัลงานเหล็กในงานแสดงอุตสาหกรรมศิลป์ของรัฐแคลิฟอร์เนียถึงสองปีซ้อน แต่เมื่อขึ้นชั้นมัธยมห้า เขาก็เบนความสนใจมาที่งานไม้แทน เข้าไปจับโครงการที่แม้แต่ครูก็ยังทำไม่สำเร็จ นั่นก็คือกีตาร์สิบสองสาย เขาใช้เวลาไปเกือบปี แต่ในที่สุดก็สร้างขึ้นมาได้ตัวหนึ่ง ปีต่อมาเขาใช้เวลาว่างสร้างกีตาร์ขึ้นมาอีกสองตัว จากนั้นเป็นต้นมาเขาก็รู้ว่าชีวิตนี้อยากทำอะไร บ๊อบบอกพ่อกับแม่ทันทีว่าจะไม่เข้ามหาวิทยาลัย และจะเป็นช่างสร้างกีตาร์ แม่ของเขาถึงกับร้องไห้ เพราะกลัวว่าลูกชายจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่การที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้ ก็ไม่จำเป็นต้องเดินตามเส้นทางปกติ ทว่าเราต้องก้าวไปตามความปรารถนาของเรา เดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม สามเดือนหลังจากจบชั้นมัธยมปลาย บ๊อบเข้าทำงานในร้านทำกีตาร์เล็กๆ ของพวกฮิปปี้ ชื่อ American Dream ช่างแต่ละคนทำงานแบบกึ่งอิสระ บ๊อบสร้างความประทับใจให้เพื่อนร่วมงานได้ทันที ช่างกีตาร์ที่นั่นเล่าถึงบ๊อบว่า เขามาทำงานที่นี่ตั้งแต่จบมัธยมปลาย แล้วก็ทำให้ทุกคนทึ่งได้ทันที ด้วยความเร็วและคุณภาพของผลงาน สิ่งเดียวที่บ๊อบทำก็คือก้มหน้าก้มตาทำงาน เด็กหนุ่มคนนี้มีพลังขับเคลื่อนที่ผมไม่เคยเห็นในตัวคนอื่นเลย บ๊อบทำงานโดยใช้เครื่องมือบางชิ้นของเจ้าของร้าน และบางชิ้นเขาก็สร้างขึ้นมาเองจากวิชางานเหล็กเมื่อสมัยเรียน ความรู้ ความเร็ว และประสบการณ์ของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการทำงาน ผมใช้เวลาหนึ่งเดือนสร้างกีตาร์ตัวแรก บ๊อบเล่า ซึ่งนานมากๆ แต่ละตัวที่ผมทำได้ค่าแรงตัวละ สองร้อย เหรียญ ซึ่งก็ไม่พอที่จะเลี้ยงชีวิตตัวเองได้ หากผมสร้างกีตาร์ได้แค่ปีละ สิบสอง ตัว ตอนนั้น ผมมองว่าร่างกายและจิตใจของตัวเองเป็นเครื่องมือที่จำเป็นต้องได้รับการพัฒนามากที่สุด ผมจึงใช้ความพยายามไปในเรื่องทักษะและทัศนคติของตัวเอง ผมเรียนรู้ที่จะทำกีตาร์ให้เร็วขึ้น ดีขึ้น ด้วยมือเปล่าๆ จากนั้นจึงเริ่มใช้เครื่องมือเพื่อทำงานให้เร็วขึ้น บ๊อบทำงานอย่างหนัก และทดลองเทคนิคการสร้างกีตาร์แบบใหม่ๆ เสมอ ความกระหายอยากสร้างกีตาร์ที่ยอดเยี่ยมของเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่สร้างแต่ละตัวเสร็จ ทุกสิ่งดึงดูดใจบ๊อบมาก ไม่รู้ไม่มีความรู้ไหนเทียบได้กับการขายกีตาร์ที่เราสร้างขึ้นมาได้เอง จากช่างกีตาร์สู่เจ้าของธุรกิจ หนึ่งปีหลังจากบ๊อบเข้าทำงาน เจ้าของร้านที่ไม่เคยได้กำไรก็ตัดสินใจขายร้าน ช่างสองคนที่ทำหน้าที่ตกแต่งกีตาร์ตัดสินใจซื้อเคิร์ต ลิสทัก หนึ่งในสอง ได้รับคำแนะนำจากพ่อว่าควรเพิ่มหุ้นส่วนอีกคนที่รู้วิธีทำกีตาร์ด้วย ตอนนั้นบ๊อบเป็นช่างที่เก่งที่สุดในร้าน เคิร์ตจึงชวนเขาเป็นหุ้นส่วนด้วย เดือนตุลาคม หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ทั้งสามซื้อร้านแล้วเริ่มดำเนินธุรกิจด้วยกัน เนื่องจากบ๊อบเป็นช่างกีตาร์ เขาจึงใส่ชื่อเทเลอร์ไว้บนกีตาร์ที่เขาสร้างด้วย ตลอดหลายปีต่อมาทั้งสามทำงานอย่างหนัก บ๊อบเป็นช่างและผู้ออกแบบหลัก เขาซื้อท่อนไม้และเลื่อยเพื่อทำกีตาร์ คิดเทคนิคการสร้างและออกแบบใหม่ๆ เช่น การใช้น็อตขันตรงคอกีตาร์ ออกแบบแม้กระทั่งเครื่องมือใหม่ๆ ถ้าจำเป็น บ๊อบคุยกับช่างสร้างและซ่อมกีตาร์ทุกคนที่หาได้ เขาพยายามเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ในขณะเดียวกันเคิร์ต ลิสทักก็มีหน้าที่ดำเนินธุรกิจ แต่ก็ช่วยสร้างกีตาร์ด้วย แต่ธุรกิจก็ดำเนินไปอย่างยากลำบาก โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน สิบ ปีที่ทั้งสามดำเนินธุรกิจไปอย่างยากลำบาก บางครั้งต้องกู้เงินมาเพื่อให้ธุรกิจอยู่รอด ช่วงปีแรกๆ ทุกคนไม่ได้รับค่าตอบแทนส่วนตัวด้วยซ้ำ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เป็นเรื่องใหญ่สำหรับบ๊อบมาก ที่หุ้นส่วนทุกคนตกลงใจจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองคนละ สิบห้า เหรียญต่อสัปดาห์ แต่โชคไม่เข้าข้าง เพราะเช็คที่พวกเขาจ่ายให้ตัวเองขึ้นเงินไม่ได้ พวกเขารู้ดีว่าเงินในธนาคารมีไม่พอจ่าย ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม บ๊อบกับเคิร์ตตัดสินใจซื้อหุ้นทั้งหมดของหุ้นส่วนคนที่สาม ซึ่งไม่ได้กระตือรือร้นทำธุรกิจนี้เหมือนเขาทั้งคู่ แม้จะประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก แต่บ๊อบก็รักงานนี้ ตอนอยู่ในโรงงานเขาก็สร้างแต่กีตาร์ ตอนอยู่นอกโรงงานเขาก็ยังคิดแต่เรื่องสร้างกีตาร์ ผมเครียดนะ เรื่องไม่มีเงินน่ะ บ๊อบอธิบาย แต่ผมก็มีความสุขมากๆ ทุกวันเพราะผมได้สร้างกีตาร์และใช้ชีวิตไปตามความฝัน เหตุผลจริงๆ ข้อเดียวที่เราต้องขายกีตาร์ต่อไปก็เพราะมันทำให้ผมสามารถสร้างกีตาร์ต่อไปได้ เพราะผมกลัวว่าหากเราเลิกธุรกิจนี้ ผมก็ต้องไปหางานที่ผมเกลียดทำ ในที่สุดแรงบันดาลใจก็เปลี่ยนเป็นรายได้ ในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งเเก้าแปดศูนย์ อะไรๆก็เริ่มเปลี่ยนไป แม้ว่ากีตาร์อะคูสติกจะเริ่มไม่เป็นที่นิยมในใช้แสดงดนตรี บริษัทของเขาก็เลิกผลิต กีตาร์ เริ่มเริ่มผลิตกีตาร์ได้ ยี่สิบสอง ตัวต่อสัปดาห์ เคิร์ต ลิทักประสบ ความสำเร็จในการหาร้านขายเครื่องดนตรีมารับกีตาร์มารับซื้อกีตาร์เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองทำกำไรได้ แชมป์กีตาร์คริส พอตเตอร์กล่าวว่า ทุกวันบ๊อบตื่นขึ้นมาเพื่อทำกีตาร์ให้ดีกว่าเดิม ส่วนเคิร์ตตื่นขึ้นมาเพื่อทำให้บริษัทดีกว่าเดิม บริษัท ปัจจุบัน บริษัทเทเลอร์กีตาร์เป็นผู้ผลิตเครื่องดนตรีที่ประสบความสำเร็จสูงสุดรายหนึ่งของโลก มีชื่อเสียงในด้านการออกแบบเครื่องดนตรีใหม่ๆ ด้วยความปรารถนาความรู้เกี่ยวกับกีตาร์ที่หาตัวจับยาก และความสามารถในการออกแบบและผลิตเครื่องมือของบ๊อบ บริษัทของเขาได้เป็นผู้ริเริ่มการใช้เครื่องตัดไม้ที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ผลิตโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม พัฒนาเทคนิคการสร้างกีตาร์แบบใหม่ๆ ที่ประหยัดทรัพยากรไม้ที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ช่างแต่ละคนสร้างกีตาร์ด้วยฝีมือประณีต มีคุณภาพทุกชิ้น บริษัทของเขาเติบโตขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ ปัจจุบันมีคนงานถึง สี่ร้อยห้าสิบ คน และผลิตเครื่องดนตรีได้มากกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ชิ้นต่อปี ชื่อเสียงอีกอย่างของบริษัทเทเลอร์กีตาร์ก็คือ การแบ่งปันความเชี่ยวชาญของตัวเองให้ผู้ผลิตรายอื่น ทำไมนะหรือ ก็เพราะบ๊อบรักกีตาร์ รวมทั้งรักคนที่สร้างกีตาร์ขึ้นมาด้วย เขาจำได้ดีว่าช่างกีตาร์คนอื่นๆเปิดเผยและ ให้ความช่วยเหลือเขามากแค่ไหนในวันที่เขายังต้องเรียนรู้อยู่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็รู้ว่าตัวเองควรให้ความรู้ที่มีแก่คนอื่นดังที่ช่างกีตาร์เหล่านั้นเคยให้แก่ผม บ๊อบบอก หลังจากผมจากโลกนี้ไปแล้ว ผมคงดีใจที่ได้รู้ว่ามีคนพูดถึงผมว่า สิ่งที่บ๊อบทำทิ้งไว้ในโลกใบนี้ก็คือกีตาร์แบบที่ดีกว่าในวันที่เขา พบมันเป็นครั้งแรก ผมว่าการได้รับ การจดจำแบบนี้น่าจะเป็นเรื่องดีนะ วัดระดับความปรารถนา และความปรารถนาสู่ความฝันของเราล่ะ มีมากน้อยแค่ไหน เราคิดถึงฝันของเราตั้งแต่ตื่นเช้าจนเข้านอนเหมือนบ๊อบหรือเปล่า เราเต็มใจจะไล่ตามความฝันแม้ว่ามันไม่สามารถเลี้ยงชีวิตเราได้ไหม เราเต็มใจพยายามอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาทักษะและทัศนคติของตนเอง เป็นเวลากว่าทศวรรษก่อนที่คนอื่นจะเห็นคุณค่าของเราหรือเปล่า แม้แต่ตอนนี้ที่บ๊อบเทเลอร์เป็นช่างกีตาร์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกแล้ว เขาก็ยังคงหาทางสร้างกีตาร์ให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ตลอดเวลาเขาไม่หยุดไม่ยอมหยุดนิ่ง ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ บริษัทที่ผลิตแต่กีตาร์อะคูสติกมาตลอดก็เริ่มผลิตกีตาร์ไฟฟ้าแล้ว สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ แม้ว่าความปรารถนาต่อกีตาร์ของเขาจะแรงกล้า แต่บ๊อบก็เป็นคนรักครอบครัว เขามีชีวิตสมรสยืนยาวมากกว่า สามสิบ ปีแล้ว ผู้ที่บรรลุความฝันได้นั้นจะตอบคำถามความปรารถนาได้เสมอ คนเหล่านี้จะรู้ รู้สึกว่าได้รับแรงกระตุ้นให้ไล่ตามความฝัน โดยไม่สนว่าความฝันนั้น จะดูปกติหรือทำได้หรือไม่ แม้ว่าบ๊อบจะอยู่แค่มัธยมปลาย เขาก็สร้างกีตาร์ตัวแรกขึ้นมาได้ ซึ่งคนอื่นกลับเห็นว่าเป็นเรื่องประหลาด และไม่ได้สนับสนุนเขา เฮ้ย เทเลอร์ นายทำอะไรน่ะ หนึ่งในนั้นถาม กีตาร์ไง บ๊อบตอบ นายทำไม่ได้หรอก หมอนี่คิดว่าตัวเองจะสร้างกีตาร์ได้งั้นเหรอ ไม่มีวันหรอก คนเหล่านั้นกล่าว คงงั้นมั้ง บ๊อบตอบ แต่ก็ยังคงทำต่อไป มันอาจดูประหลาด แต่ฉันไม่สน เพราะฉันโง่แล้วชอบทำอะไรอะไรของฉันเอง เราจะวัดความปรารถนาของตัวเองได้อย่างไร ลองนึกถึงเครื่องวัดระดับความปรารถนาดูอีกครั้ง เราจะให้คะแนนความปรารถนาในความฝันของตนเองสักเท่าไหร่ ลองใช้ระดับคะแนนด้านล่างเป็นตัววัดทัศนคติที่เรามีต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งดู วัดระดับความปรารถนา สิบ ระดับ สิบ ความปรารถนาฉันเร่าร้อนเสียจนคนอื่นรู้สึกได้ ระดับ เก้า ฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรถ้าไม่มีมัน ระดับ แปด ฉันเต็มใจเสียสละสิ่งสำคัญอื่นๆได้เพื่อสิ่งนี้ ระดับ เจ็ด ฉันกระตือรือร้นและหมกมุ่นอยู่กับมันเสมอ ระดับ หก ฉันสนุกกับมันเช่นเดียวกับสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆ ระดับ ห้า ฉันทำหรือไม่ทำสิ่งนี้ก็ได้ ระดับ สี่ ฉันไม่อยากคิดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่ ระดับ สาม ฉันหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ ระดับ สอง มันอยู่ในรายชื่อของสิ่งที่ฉันไม่ทำด้วย ระดับ หนึ่ง ให้ฉันผ่าตัดโดยไม่ต้องวางยาสลบดีกว่าต้องทำเรื่องนี้ ถ้าเอามาวัดความปรารถนาเรื่องกีตาร์ของบ๊อบ ผมคิดว่าเขาคงได้เต็มสิบ แม้ผมจะไม่ใช่นักดนตรี แต่บ๊อบก็คุยเรื่องกีตาร์จนผมตื่นเต้นได้ แรงปรารถนาของชายคนนี้ช่างแรงกล้าจริงๆ สิ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นได้จริงๆ ก็คือการเพิ่มคุณค่าให้แก่ผู้นำ ผมคิดเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา เสียสละเรื่องอื่นๆ หลายเรื่องในชีวิตเพื่อที่จะได้เรียนรู้เรื่องผู้นำ ผมใช้เวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไปกับเรื่องนี้ เมื่อผมคุยให้คนอื่นฟัง คนเหล่านั้นจะพลอยกระตือรือร้นไปด้วย นี่คือสิ่งที่ผมรักและมีชีวิตอยู่เพื่อมัน เมื่อผมสอนเรื่องผู้นำ ความรู้สึกในใจผมก็คือ ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ลองคิดถึงฝันของคุณดูบ้าง แล้วเทียบกับระดับความปรารถนาข้างต้น ตัวเลขไหนที่อธิบายฝันของคุณได้ดีที่สุด หากคะแนนที่ได้ต่ำกว่า แปด นั่น แสดงว่าความฝันของคุณกำลังมีปัญหา ความเต็มใจที่จะเสียสละเกือบทุกอย่างนั้น แสดงถึงความปรารถนาที่มากพอจะบรรลุฝันได้ อะไรที่น้อยกว่านั้นคงไม่เพียงพอที่จะทำให้เราเดินหน้าไปได้ตลอด และนั่นคือลักษณะสำคัญอีกอย่างของความปรารถนา มันทำให้เรามีพลังอยู่เสมอ การมีไฟฝันนั้นยังไม่เพียงพอ หากเราไม่สามารถทำให้ไฟนั้นลุกโชนอยู่ได้ตลอดเวลา หากเราเป็นเหมือนคนทั่วไปแล้ว เราย่อมต้องทำตามแรงปรารถนาเป็นเวลานานก่อนที่จะได้อะไรตอบแทนกลับมา